มาดู Sahara ในรหัส C3000DH Double Handle นะครับที่ต้องเอามาให้ดูเพราะวันนี้เราจะกอสายเข้ารอกกันนะครับแต่มาดู spool กันก่อนครับ Sahara 3000DH ดูนะครับว่า spool จะมีความลึกหน่อยซึ่ง ลูกค้าเนี่ยนะครับจะไปตกงานหมึกนะครับซึ่งเราจะใส่ PE 0.8 150 เมตรแต่ เราดูแล้วว่า spool มันมีความลึกนะครับเราเลยต้องทำการ หนุนให้ลูกค้านะครับต้องหนุนให้กับลูกค้าถ้าเราไม่หนุนเนี่ยเราใส่ 0.8 150 เมตรเนี่ยมัน ไม่เต็ม spool แน่ๆนะครับเพราะสายญี่ปุ่นมันมีความเล็กนะครับมันจะทำให้ลูกค้าซื้อไปใช้งานเนี่ยนะครับจะตีไม่ smooth โดยสเปคเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ว่านี่นะครับสเปคคือ C3000 Double Handle นะครับ DH นะครับรอบ 5 นะครับน้ำหนัก 265 กรัมใส่สาย PE 1 ได้ที่ 400 เมตร PE 1.5 ได้ที่ 270 เมตรนะครับแล้วก็ PE 2 ได้ที่ 200 เมตรนะครับก็นะครับเราจะใส่ PE 0.8 150 เมตรเนี่ยซึ่งยังไงนะครับมันน่าจะทะลุนะครับ 500 เมตรด้วยซ้ำนะครับสเปคสายญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวจะหนุนให้กับลูกค้าและเดี๋ยวมาดูคลิปไปพร้อมๆกันนะครับว่าตีน้อยจะทำยังไงนะครับสำหรับตัว SAHARA C3000DH Double Handle ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมา หนุนสายให้กับลูกค้าก่อนที่เราจะขึ้นสายใช้จริงนะครับสำหรับ SAHARA C3000DH นะครับ อันนี้ก็ต้องกะคะเนเอานะครับว่าเราจะให้ ตัวสายที่เราจะเอาหนุนเนี่ยนะครับอยู่ในขอบ spool เนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับสำหรับ ตัว สายที่เราจะเอามาหนุนนะครับเราก็ต้องกะเอานะครับเพื่อไม่ให้มันมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปสำหรับ ตัวสายนะครับ เราจะต้องต่อกับตัวสายจริงนะนั่นคือสาย 0.8 150 เมตรนะครับ เราก็ต้องกะเอานะครับ โอเคนะครับน่าจะประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวขอบ spool ที่เราจะเหลือไว้แล้วเราจะต่อกับสาย PE 0.8 150 เมตรนะครับสายญี่ปุ่น นะครับเราจะต่อ แล้วก็กอเข้ารอกให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะเสมอ หรือว่าจะเกิน หรือว่าไม่พอยังไงนะครับ รอติดตามครับ ตอนนี้เราก็ต่อ สาย นะครับที่หนุนกับสายที่จะใช้จริงนะครับนั่นคือ PE 0.8 150 เมตรนะครับนี่ที่เห็นอยู่เล็กๆนี่นะครับอันนี้คือสายหนุนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับเราต่อสายนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกอเข้ารอกกันด้วย สาย PE 0.8 150 เมตร Shimano Hard Blue 8 พัดตัวนี้นะครับกับ Sahara C3000 Double Handle ครับ เราใช้ตัววัดระยะสายนะครับในการดูด้วยนะครับว่าที่เรา ลองไปนั้น มันพอไหมหรือว่ามันยังไม่พอนะครับก็ซึ่งเกิดจากการที่เรากะประมาณเอานะครับ สาย Hard Blue 8 พัดตัวนี้เป็นสีเขียวสีเดียวนะครับ ชุดนี้ลูกค้าได้ทำการผ่อนนะครับลอกคันสายนะครับ เป็นชุดตกหมึกนะครับพวกงานชายฝั่ง นะครับ ผ่อน3 เดือนกับร้านตีน้อยนะครับ ตอนนี้กอมาได้ที่72 เมตรนะครับ ตอนนี้ได้ที่96 เมตรนะครับ เมื่อยนะครับ เพราะว่าเรา ปรับตัวปล่อยสายให้มีความหนืดนะครับสายจะได้แน่น spool เรียงสายให้สวย น่าจะหมดหลอดพอดี150 เมตรนะครับนี่นะครับ150 เมตรพอดีหมดหลอด นะครับแล้วก็สายนี่ครับ เรากะไว้ สวยมากๆเต็มขอบ spool ฝั่งนี้พอดีนะครับสาย PE 0.8 นี่นะครับ เราจะทำให้ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ตีออกได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นถ้าเราไม่หนุนให้ลูกค้านะครับหรือว่าลูกค้าไม่รู้เรื่องนี้ซื้อสายไปกอสายเข้ารอกเองนะครับมันจะทำให้สายไม่เต็ม spool มัน 0.5 0.8 150 เมตรมันนิดเดียวนะครับแล้ว spool ในรุ่นนี้ของ Sahara C3000 Double Handle มันไม่ได้เป็นตัว S ลงท้ายมันไม่ได้เป็น spool ตื้นนะครับทางร้านก็เลยต้องหนุนให้ถ้าลูกค้าไปทำเองก็อาจจะไม่สวยงามอาจจะดูเอ๊ะทำไม spool มันกอสายแล้วมันไม่เต็ม spool ไม่สวยเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำให้นะครับ กับลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านนะครับ เราก็จะดูให้เป็นเคสเคสไปนะครับ วันนี้ก็ทำให้ชมนะน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่อยากได้ชุดตกหมึก แบบนี้ราคาไม่แพง Salty One ชิมาโน่ Salty One รอก SAHARA C3000 Double Handle เนี่ยก็ 2,000 กลางๆนะครับ เป็นเจ้าของกันได้นะครับสำหรับชุดตกหมึกชายฝั่งแบบนี้ วันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำกัน แล้วก็กอสายเข้ารอกบันทึกไว้เป็นข้อมูล เป็นความรู้ให้กับน้าๆได้รับชมกัน ฝากกดหัวใจกด Subscribe กดติดตามร้าน Teenoi ตกปลา สนใจสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลาทัก Teenoi ตกปลาได้เลยครับ